Ciao tutti สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam jan Italy ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจนจะพาเพื่อนๆมาชม แปลงสตรอเบอรี่นะคะ ปีนี้ หนาวนานมากๆเลย อากาศเย็น ลงผักลงอะไรก็ตายหมดเลยค่ะ ลงถั่วฝักยาวก็ตายนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูแปลงสตรอเบอรี่ของเรานะคะ นี่ค่ะ กำลังออกลูกเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ กำลังออกลูกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกแปลงหนึ่ง เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมแปลงนี้ก่อนนะคะ นี่ ก็จะมีบางลูกที่ แดงแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะเก็บ แต่เดี๋ยวจะมาเก็บ อันเนี้ย ยอดเนี้ย เขาจะทำ ต้นอีกนะคะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นต้นสวยๆแล้วเราสามารถตัดไป ทำไปปลูกได้นะคะ ปลูกในกระถาง แต่ก่อนที่เราจะนำไปปลูกเนี่ย ถ้าเขาเป็นต้นแล้วเราทำกระถางเล็กๆมา เรายังไม่ต้องตัดนะคะ ก็เอากระถางมาแล้วก็เอาต้นเขาเสียบ ไว้ ที่กระถางที่เราใส่ดินนะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นอีกต้นหนึ่ง หลังจากที่เขา ออกรากแล้วเราสามารถตัดแล้วเอาไปลงอีกได้ค่ะ ไปลงอีกต้นได้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสวนหนึ่งนะคะ อีกแปลงหนึ่ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ออกลูกเยอะมากๆเลยค่ะ ต้นสวยงามมากๆ อันนี้แฟน ปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแปลงเก่า แล้ว ต้นมันอายุนานแล้ว อันนี้เป็นลูกๆที่เราปลูกใหม่นะคะ เราเอามาลงแปลงใหม่ นี่ มันพอ ความร้อนมาเขาก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ออกลูกดกมากๆ เห็นไหมคะ คือเยอะมากดู สตรอเบอรี่เนี่ย ถ้า 2-3 ปีแล้วต้นเขาจะ อายุเยอะ เราก็จะทำการ เพาะต้นใหม่ที่ทำลูกเหมือนยอดเมื่อกี้นะคะ ที่แจนอธิบายไปนั่นแหละเราก็จะทำลูกใหม่แล้วก็จะเอามา ปลูก ที่ใหม่แบบนี้นะคะเพื่อนๆมันก็จะ สวยงามแบบนี้ดก ให้ลูกดกมาก อันนี้เรา ไม่ได้ให้ยาหรือให้อะไรเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือธรรมชาติ ล้วนๆเลยค่ะ นี่ ดูนะคะต้นหนึ่งทำลูกเยอะมาก นี่ อันนี้เหมือนจะมี ไม่หนูก็อะไรมากิน เยอะ ดูนะคะนี่ กำลังทำลูก คือเยอะเยอะมาก ถ้าอากาศร้อนๆนี่คือ จะสุกเร็วมากๆเลย ถ้าออกเยอะๆก็เจนก็จะเก็บไปทำแยมนะคะเพื่อนๆทำแยม นี่ดูพวงหนึ่งนะคะ เยอะ สวยงาม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่ง อันนี้ เรา เดี๋ยวนะคะ แปลงเนี้ยตอนที่ฤดูหนาวมานะคะเราจะใช้ผ้าคลุม พอฤดูร้อนมาแล้วก็เอาผ้าออก เขาก็เลยโตเร็วแบบนี้นะคะ อันนี้เราไม่ได้เอาผ้าคลุม มันก็เลยอาจช้านิดนึง แต่ก็ ต้นสวยงามค่ะเพื่อนๆนี่ กำลังออกเลยค่ะ สตรอเบอรี่ชนิดนี้นะคะเพื่อนๆเราเก็บกิน ได้นานนะคะ ก่อนจะถึงฤดูหนาว อันนี้เขาจะทำต้นใหม่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่เอาเราก็ตัด ทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่ง ค่ะ อันนี้ก็เป็น อีกชนิดหนึ่งนะคะเราซื้อมาจากร้านไม่ใช่ต้นที่เรา เพาะปลูกนะคะ ซื้อสำเร็จมาจากร้านลองดู ก็ได้ชิมไปแล้วลูกสองลูกนะคะหวานมาก นี่ค่ะ ถ้าร้อนดีๆนี่เขาต้นเขาจะสวยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือยังร้อนไม่ดีเขาก็เลย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจนจะพาไปดูต้นข้างบนนะคะเพื่อนๆ แปลงข้างบน นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นที่เก่าแล้วนะคะเพื่อนๆมันก็อาจจะ มีลักษณะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยเป็นต้นเก่าสังเกตได้นะคะเพื่อนๆ คือแจนเอามาลงตั้งแต่ปีแรกๆที่มาอยู่นะคะ มันก็เลยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ให้ลูก เยอะอยู่นะคะ นี่ ดูลูกเขา ถ้าเรา ไม่ขยับขยายเขานะเพื่อนๆเนี่ยเขาต้นเขาก็จะไม่ค่อยสวยแบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือต้นเขา อยู่ประมาณ2 ปี ทำลูกเยอะอยู่แต่ ลักษณะต้นเขาจะไม่ค่อยสวย เพราะว่า แก่แล้ว นี่ค่ะ เนี่ย เต็มเลย นี่ค่ะ
No, è questa, porco Dio. Ecco qua perché, porco Dio. Se io tiro troppo forte, già che se do. Dio porco. Porca Madonna.